ต่อกันที่การรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะมีการเตรียมทุบอาคารพาณิชย์เจ้าปัญหาหลังผู้เช่ารายสุดท้ายถูกศาลสั่งย้ายออกแล้วค่ะ ที่บริเวณอาคารพาณิชย์ริมถนนมุขมนตรีตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชสีมาทางเจ้าหน้าที่และทีมวิศวกรก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงได้นำแบรีเออร์นะคะพร้อมกับแผงกั้นมาติดตั้งบริเวณด้านหน้าอาคารพาณิชย์ระยะทางกว่า 200 เมตรเพื่อกันเป็นพื้นที่โครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงระยะที่ 1 ช่วงกรุงเทพมหานครนครราชสีมา งานสัญญาระยะที่ 3-5 ช่วงโคกกรวดนครราชสีมาพร้อมกับเตรียมติดตั้งแผงเมทัลชีตสูง 4 เมตรป้องกันนะคะเป็นพื้นที่ก่อสร้างแล้วก็ป้องกันไม่ให้ส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชนที่สัญจรผ่านบริเวณถนนมุขมนตรีสำหรับโครงการก่อสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงตรงพื้นที่บริเวณดังกล่าวนั้นต้องประสบปัญหาความล่าช้าในการทุบอาคารพาณิชย์เพื่อทำการก่อสร้างซึ่งแต่เดิมนั้นทางการรถไฟแห่งประเทศไทยได้มีการติดป้ายประกาศให้ผู้เช่าย้ายออกตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาซึ่งผู้เช่าอาคารพาณิชย์ก็รับทราบและทยอยย้ายออกแต่ก็ยังมีผู้เช่าที่ไม่ยอมย้ายออกอยู่หนึ่งคูหาทำให้ต้องมีการฟ้องร้องเพื่อบังคับให้ผู้เช่าย้ายออกจากอาคารพาณิชย์ซึ่งกินระยะเวลายาวนานถึง 7 เดือนค่ะแต่ปัจจุบันนี้ทางผู้เช่ารายสุดท้ายได้ย้ายออกไปจากพื้นที่ก่อสร้างแล้วก็ทำให้การรถไฟแห่งประเทศไทยเตรียมที่จะทุบอาคารพาณิชย์ในพื้นที่ดังกล่าวเพื่อเร่งทำการก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงค่ะ